แม่น้อยโพงามในสมัยสาวๆ สวยมากกันเลยล่ะค่ะ สนุกไม่มีแผ่วค่ะสำหรับละครมนต์รักน้องผักกะแยงทางช่องสาม เพราะแฟนละครนั้นชื่นชอบมากค่ะ แถมได้รับคำชมทุกตอน ซึ่งก็ไม่ใช่แค่พระนางเท่านั้นที่รับคำชม เพราะว่านักแสดงรุ่นใหญ่อย่างแม่น้อยโพงามที่มารับบทเป็นยายเพียรก็ได้รับคำชมไม่แพ้กันค่ะ เรียกได้ว่ายายเพียรร้องไห้จนแฟนๆก็ร้องไห้ตามกันเลยทีเดียวล่าสุดลูกสาวคนสวยอย่างหญิงรัฐาออกมาโพสต์ภาพในอดีตของแม่น้อยค่ะ โดยโพสต์แคปชั่นว่า คืนนี้เนี่ยชมยายเพียรกันค่ะ แฮชแท็กยายเพียรแซบมนรักน้องผักกะแยง ดูยายเพียรจบแล้วดูเจ๊ออยด้วยนะ จะเป็นยังไงมาชมภาพในสมัยสาวๆของคุณยายไปพร้อมๆกันค่ะ